เราไปคุยกับพ่อเจชนาธิปกันนะครับ ว่าวันนี้มองเกมอย่างไรบ้างสวัสดีครับตาจุ้ง
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหโทรมาก็จะนอน
นอนอะไรวันนี้ดีใจฉลองชัยกับลูกก่อนอยู่ในรายการนะ
มันต้องยิงลูกโทษเข้าเนี่ยมันถึงจะ ให้เต็ม10
ให้เมื่อกี้
<laughs>
โยมันให้9คะแนนแล้วมันหักคะแนนว่าถ้ายิงจุดโทษเข้าให้เต็ม10เลยโกรธไหมโกรธโยไหม
อ่ะมัน ก็ มันยิงไม่เข้าไงมันก็ต้องคะแนนต่ำลงไปมันก็คงเสียใจมันอ่ะ คือมันก็อยากจะก็มีคนอยากจะให้เจแบบว่าเอ้ยเป็นกัปตันนะต้องกล้ายิงลูกโทษนะมันก็พยายามจะ ตั้นตัวเองไง
คือลูกโทษ
แต่ด้วยที่ว่า
อืม
ฮะ
ประตูนะมันอ่านเท้าไอ้เจอยู่
อืม คือ
มันอ่านหน้าเท้าไง
อืม
ครับคือพ่อคิดไหมว่าเจจะยิงจุดโทษตอนที่ได้จุดโทษอ่ะ
ครับ ไม่คิดครับตอนยิงลูกโทษผมดูโทรทัศน์ผมก้มหน้าเลยผมไม่ดูเลย
อืม
<laughs>
เอ้ยยังไม่ทราบผมเลยไงหน้าดู ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ย
คือเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนในทีมแล้วเขาก็ต้องมั่นใจอ่ะมั่นใจว่าเฮ้ยเจมันยิงเลยอะไรเงี้ย
อืม
โดยที่ว่าเรานำสอง เจมก็ยิง
อืม
พ่อเจตอนนั้นเนี่ยพ่อเจถามผมถามพ่อเจนะว่าถ้าให้พ่อเจเลือกได้
ต้องแบบเพราะว่าถ้าไม่นั่นพี่อุ้ม
ว่า
มันเวียดนามที่
พ่อเจ
อุ้มก็ยิง
ฮะ ได้ยินไหมครับ
ครับผม
ครับผม
ได้ยินครับได้ยิน
ต่อเลยครับต่อเลย
สัญญาณ ครับครับครับเอาว่ามา ครับ
ตอนนั้นพ่อเจคิดถ้าเลือกได้เนี่ยอยากให้เจยิงไหมลูกจุดโทษ
ผมเหรอ มันก็50-50อะถ้ายิง เข้ามันก็ perfect อะแต่มันยิงไม่เข้าคนก็เนี่ยโหน่าเสียดายถ้าเป็น3-0แล้วก็เล่นง่ายอะฟุตบอลน่ะเหมือนพี่โย่งพูดอะนะ
อืม
ยังไงครับ
ดวง เขาชี้ไว้แล้วเขาขีดไว้แล้วเขาขีดไว้แล้วไงที่พี่โย่งพูดว่าไงที่เคยคุยในรายการน่ะ
เขากำหนดไปแล้ว
ครับผม
ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ่าฮะโดยภาพรวมพ่อเจพอใจกับผลงานลูกชายไหม
ครับ โอเคนะวันนี้เขาเสียบอลยากนะเขาเสียบอลยากแล้วก็เขาก็วิ่งเยอะเขาบอกว่าวันนี้เขาประมาณบ่ายสองเขาโทรวิดีโอคอลมาคุยกับแม่ผมก็
อืม อืม
ไปไหว้พระพอดีที่พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่จังหวัดนครปฐมที่องค์พระ
ครับ
เขาก็ร่างกายเขาดีวันนี้เขาจะเล่นเพื่อ ไปสู่ชัยชนะอะไรเงี้ยเล่นเพราะ คราวที่แล้วผมไม่อยากพูดว่าหนึ่งเจไม่สมบูรณ์ เป็นมี
อืม
ตอนฟิลิปปินส์เขามีไข้นิดๆเขาเป็นไข้ครับเขาวิ่งไม่ออกคนก็ด่าทำไมไม่วิ่งให้บอลนะ
อืม
วันนี้เขาแก้ตัวร่างกายเขาฟื้นแล้วครับ
<laughs>
ฮะ
อืม อ่า
ครับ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 
อ้าวโยไม่ถามอะไรพ่อเจหน่อยเหรออ่ะไม่ถามผม
ได้ยินไหม
โอ้โห
ถามเอง อ่าฮะ
<laughs>
มา
อ่า พ่อเจดูเจเล่นวันนี้นะครับคิดว่าณนาทีเนี้ยนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์ต่างจากในปีก่อนๆมากน้อยขนาดไหนในการเล่นให้ทีมชาติคือสมบูรณ์แบบขนาดไหนกับการเป็นกัปตันทีมชาติ
ครับ ครับ พี่โยก็ แล้วก็ผอ.ปูเป้ก็ อยู่คุกคีวงการฟุตบอลมาเป็น20 กว่าปีเนี่ยก็ต้องมองรู้ว่าคลาสบอลเนี่ย มันไปเจมันไประดับเอเชียแล้วอะครับ
อืมอืม
ก็เห็นปะเล่นบอลทัชทูทัช
อืม
อืม
มันแล้วคือบอลแรกเขาจะดีอะพวกนี้จะบอลแรกดีหมดมันจะต่อยอดไปได้เหมือน
อืม
ครับ
พี่อุ้มเนี่ยให้บอลแรงๆมาเขาจะจับ เราต้องดูบอลแรกด้วยว่าเขาจับแล้วเขาคิดต่อเลยไหมอะไรไหมพวกนี้ครับถึงจะไปเล่นเจลีกนะเจก็เคยบอกแล้วเจลีกเล่นยากกว่านี้เยอะ รอบแรกๆเรา
อืม
อืม
พวกอาเซียนมันยังไม่นะมันยังไม่ของแท้
ครับ
อืม
อืมอืม
ญี่ปุ่นไม่ยิงนี้ไม่เห็นนะ ครับผมแต่ว่าการเขาเซฟผู้เล่นนะแต่วันนี้ด้วยที่ว่าหนึ่งถ้าเป็นญี่ปุ่นผมว่า
ครับ
<laughs> โดน น่าดูอะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
ครับผม
ครับ พ่อเจผมถามหน่อยสิว่าอนาคตนี่ยังอยากให้เจยิงจุดโทษไหมพ่อ
อยู่ที่เขาครับเขาเป็นความมั่นใจเขาก็อยากให้เขากล้ายิงอ่ะฟุตบอลถ้ามันยิงมันก็50-50ยิงมันยิงเข้าก็โอเคยิงไม่เข้าก็ไม่เป็นไร
อืม
อืม
เมื่อกี้
นักเตะระดับชาติระดับโลกอะไร
อือฮึ
เปทองคำก็ยิงไม่เข้าเลยฟุตบอลโลกผมตามดู
อืม
อืม
ก่อนนะ
อืม เมื่อกี้
บักโจพวกนี้
อืม
มันกดดันนะลูกโทษเนี่ยใครไม่เคยยิงไม่รู้หรอก
ใช่ ครับ เมื่อกี้ที่มาบนที่เขาคอมเมนต์มาบอกว่าเจอะซ้อมยิง
อืมอืม
ครับ
จุดโทษที่ซัปโปโรนะไม่เคยยิงตรงกลางเลยนะพ่อแล้วก็ไม่เคยพลาดเลย
ครับ เหรอ
เออยิงมุมอย่างเดียวแต่วันนี้เลือกยิงกลาง
อืม ครับ
<chuckles>
ครับผมเห็นเขามั่นใจเขามาคือยิงลูกโทษมันต้องมีความมั่นใจครับถ้าไม่มั่นใจอย่าไปบังคับเขา
อืม
อืมอืมอืม
ครับ
ใครไม่เคยเล่นบอลไม่รู้หรอกก็พูดได้อย่างงู้นอย่างนี้แต่พอถึงจริงๆอ่ะคนดูมันความกดดันมันมีนะ
อืมอืม อืมอืมอือ
ครับ
อืม
ครับผม
อืม
ครับ อา
อืมอืม
ฟุตบอลไอ้ ลูกโทษมันจะมียิงกี่นะมันก็มียิงมุมซ้ายมุมขวาล่างบนแล้วก็ตรงกลางแค่นั้น
อืม
เข้าก็ดีถ้าไม่เข้าถ้าเข้าคนยิงก็ได้คะแนนเต็มแต่ถ้าไม่เข้าประตูรับได้ประตูก็
อืม
ได้คะแนนเต็มไปก็แค่นั้นเองครับลูกโทษ
อืมฮะ แต่ว่าก็
อืม
ดูเนื้อหาในการเล่นในการดูลูกที่สองอ่ะโอ้โหลูกสองผมชอบมากเลยคลาสสิกมากแล้วทุกคนทักษะ
คงจะ อืม อืม
เจให้มุ้ยพี่มุ้ยจากเบิ้ล ทำ wall pass กันแล้วก็มาให้ตัง wall pass กันใหม่ปะลูกนั้นนะคือเนี่ยถ้าคนไม่เคยซ้อมด้วยกันไม่เข้าใจผมว่า ทำไม่ได้หรอกครับ
อืมฮะ
อืม
อืม พ่อเจ
เพราะทุกคนที่ผอ.ปูบอกว่าชุดนี้มันเคยชุดเล่นทีมชาติด้วยกันแล้วก็เล่นเมืองทองด้วยกันมันรู้ใจกันแล้วนะครับ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
โอ้นี่แสดงว่าดูรายการเราตั้งแต่ต้นรายการเลยดิเนี่ยฟังทุกคำพูดเลย
ครับ
นั่งเคลียร์
<laughs>
อะไรนะตอนเนี้ย
นะ <laughs>
ดูดิเรา
นี่ อ่า
ครับ
ผมถามหน่อยว่าปกติเนี่ยเวลาเจเล่นไม่ถูกใจพ่อเจก็เดี๋ยวจะตบหัวมันบ้างอะไรบ้างวันไหนมันไม่ยิงก็จะตบหัวแม้กระทั่งเล่นเจลีกเล่นระดับชาตินะวันนี้พลาดจุดโทษแบบนี้แต่ยิง2ลูกเนี่ยพ่อเจจะบอกว่าไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะพิมพ์ในไลน์กลุ่ม ก็ กลุ่มครอบครัวว่าเก่งมากลูกอะไรเงี้ยเขาก็กดดัน เขาเป็นกัปตันทีมเขากดดันนะเขาไม่ให้พ่อ
อืม
อืม
อย่าไปพิมพ์ ตามเพจตามอะไรนู่นนี่นั่นพ่อไม่ต้องพ่ออย่าไปลง
<laughs>
อยู่เฉยๆเขามาบอกผมเลยพ่อเรื่องจริงผมก็เลยไม่เคยพิมพ์อะไรเลยเห็นปะผมไม่
ครับ อืม
อืม
นั่นเลยผมอยู่เฉย
ครับ
อืม
ๆเพราะเขา
อืม
มันกดดันอ่ะมันคือเราเป็นกัปตันทีมชาติด้วยแล้วฟอร์มทุกอย่างกระดาษฟอร์มไม่ดีไม่วิ่งเจอแมตช์ฟิลิปปินส์คนยังบอกว่า
ครับ
ไปญี่ปุ่น ว่าเขาไม่ให้บอลแต่ประเทศไทยพอให้บอลมึงเสือกไม่วิ่งแต่เขาไม่รู้หรอกวันนั้นเขาเป็นไข้แล้ว
อืม
ครับอ่ะ
พอลุกขึ้นที่สอง ถ้าคนสังเกตดีๆเจจะไม่ได้ไปซ้อมกับเขา
อ่ะ
อืม
อืมอืมอืม
ดู ช้างศึกอะเห็นว่าเจจะไม่ได้ไปซ้อมกับเขาอยู่ที่โรงแรม
อืม
ครับผมแต่ผมไม่เองว่านั่นอะไร
ครับ อืม
ฮะ
ตอนนี้เขาสมบูรณ์แล้วครับ
ครับ อืมอืมครับ อ่ะ พ่อผมถามคำถามว่าเนี่ยการเป็นพ่อกัปตันทีมชาติไทยแล้วด้วยสถานการณ์ที่เดี๋ยวคนบ่นลูกบ้างเดี๋ยวคนชมบ้างเนี่ยคุณพ่อกดดันบ้างไหม
ผมก็เฉยเพราะว่าผมผ่านมาหมดแล้วเจก็เจอกดดันมาหมดแล้วคือเราเริ่มมาจากศูนย์นะเราผม รับได้อยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
เรามาจากศูนย์แล้วเรามา ตัวเล็กๆทน เป็นกัปตันทีมชาติมันเป็นแบบ เกียรติประวัติให้กับวงตระกูลนะครับแค่นี้ก็ชื่นใจละ
อืม อืมอืม
ครับผม
อืม
แม่เจเป็นยังไงบ้างดีใจไหมตอนที่ดูวันเนี้ยลูกชายยิงเข้าไป2ลูก
ครับ อ๋อดูคนละที่ผมอยู่ในห้องคนเดียวสมาธิ
<chuckles>
อืม
อ้อครับ
แม่เขาดู
สมาธิ
อืม
อืม
ครับผม
ครับ
แต่ก็ไปก่อนจะแข่งก่อนอะไร ก็ผมก็ไปไหว้พระให้เขาเยอะ ไปไหว้หลวงพ่อโสธร
อืม
อืม
ไปไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์ไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงอะไรพวกเนี้ยทำบุญให้เขา
ครับ
ให้
อืม
มันเลยวันที่ไม่ดีไม่ดีให้กลับมาเป็นเจคนใหม่อะไรเงี้ยครับผมเพราะฟุตบอล
อืมครับ
อืม
มันก็มีขึ้นมีลง
ครับ
อืม
ครับผม
ครับ พ่อเจมอง3เกมเส้นทางต่อจากนี้ไปของทีมไทยยังไงบ้างครับทั้งรอบรองนัดที่2แล้วก็รอบชิงอีก2นัดครับ
ก็แมตช์หน้า เราไม่แพ้
ฮะ
เวียดนามเราก็เข้าชิงแล้ว
อืม
จะเข้าชิงกับใครผมว่ามันก็หนักหมดแหละเพราะว่าทุกคน ฟุตบอลมันเริ่มทันกันแล้วไงมันทันกันเหมือนที่เจบอกมันไม่ง่ายแล้วมันไม่เหมือนพวกนั่นแหละครับ
ครับ อืม เชื่อว่าไทยจะ
ทุกคน
อืม
ได้แชมป์นะ
ก็ อะไรนะ
ยังมั่นใจว่าไทยจะได้แชมป์นะครับผ่านเกมนี้ไป
มันแหมลูกมันจะให้ผม <laughs> ก็พี่โยงพูดยังไงก็อย่างนั้นอ่ะผมเอาตามเขาดีกว่า
อา
<laughs>
อะฮะ
เออ
อืม
โอเคนะครับ
ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยตา
ครับ
ครับ
จุ้งนะครับอยากฟังเสียงเพราะๆอย่างนี้ทุกๆวันรักษาสุขภาพนะแล้วขอให้ฉลองแชมป์ด้วย
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
ฉลองปีใหม่ด้วยแชมป์ของลูกนะ
ขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
นะ นอนหลับฝันดี Good night ครับ
ครับครับสวัสดี
พ่อเจ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ